สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ บีที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับพี่น้อง วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับพี่น้อง แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับ คำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ อ่ะ มาเบิ่งครับ บักม่วงเด้อครับพี่น้องเด้อ ลูกกะบ่ต้นใหญ่เด้อพี่น้อง แต่เป็นลูกดกอยู่ อ่ะ เบิ่งครับต้นนี้ครับพี่น้อง โชคอนันต์ครับพี่น้อง โชคอนันต์เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ครับ อันนั้นกะมะขามเทศเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิพามาเบิ่งมะขามเทศครับพี่น้อง ดกอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่สูงครับ มะขามเทศนะครับ สุกแล้วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิพาไปเบิ่งแนวทางนะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ สำหรับงวดเมื่อคืนที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นะครับ โชคอนันต์นะครับพี่น้อง ดกอยู่ครับ งัวกัดมันครับพี่น้องครับ อ่ะ งัวกินนะครับ งัวมาเก็บกินนะครับ อ่ะ นี่ครับ โชคอนันต์หรือยังนี่ก็บ่รู้นะครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิพาไปเบิ่งแนวทางกันครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนจะไปเบิ่งแนวทาง เฮาก็มาเบิ่งครับ อ่ะ เซียนขอนแก่นสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาครับพี่น้อง มื้อนั้นฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกอะ น้ำขังนะครับ นี่เซียนขอนแก่นกะเอางัวไปล่ามไว้นะครับพี่น้อง โน่นอยู่ไกลๆ ครับผม เจ้าของน้ำนะครับพี่น้อง ฝนตก น้ำไหลออกมาจากในบ้านนะพี่น้องเด้อ มาลงอยู่ไฮ่นาไฮ่นี่นะครับพี่น้อง งัวของเซียนขอนแก่นอยู่พู้นพี่น้อง อยู่ไกลๆ พู้น ล่ามไว้ อ่ะ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิพาไปเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเราเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าของเพิ่นรถไถไถนาเด้อครับพี่น้อง เพิ่นสิไถนาครับ ฝนตก เริ่มลงมือไถฆ่าหญ้าแล้วพี่น้องเนาะ สำหรับมาเบิ่งครับ นี่สระเลี้ยงปลานะครับ ใกล้ๆ บ้านเซียนขอนแก่นเลยครับพี่น้องเด้อ อยู่ใกล้ๆ บ้านเซียนขอนแก่นนะครับ พามาเบิ่งแนวทางกัน อ่ะ สำหรับ FC นะครับ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง บีที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ นะครับพี่น้อง เห็นบ่ ครับ เพิ่นซ่อมรถไถครับพี่น้อง รถไถเพิ่นเป็นหยังบุ ไถบ่ได้เนาะครับพี่น้อง ปรับผานไถครับพี่น้องครับ อ่ะ ไปเลยๆครับพี่น้องเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิพาไปเบิ่งแนวทางแต่ว่าก่อนอื่นเราก็เบิ่งนี่แหละครับพี่น้องเซียนขอนแก่นพายางไปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อาจสิบ่เต็มร้อยนะครับพี่น้องเพราะว่าเซียนขอนแก่น บ่ได้เอาที่ตั้งกล้องมานะครับพี่น้องเด้อเพราะว่า มางาน รับปริญญาลูกสาวนะครับพี่น้องเนาะมางานรับปริญญาลูกสาวก็เลยบ่ได้เอา ขาตั้งกล้องมาลืมพี่น้องครับพี่น้องลืม ฟ้าวอะไรก็ลืมพี่น้องครับ อ่ะ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องมาเบิ่งนี่ก็สระอีกสระหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสระปลาเพิ่นครับผม มาเซียนขอนแก่นสิพาย่างไปเรื่อยๆพูนครับพี่น้องงัวก็อยู่ไกลๆครับเซียนขอนแก่นลามไว้ผูกไว้แล้วครับพี่น้องพูน อยู่ไกลๆครับ อ่ะ เดี๋ยวเซียนขอนแก่น พาไปเบิ่งแนวทางกันครับ อ่ะ เป็นไดเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่เซียนขอนแก่นบ่ได้สรุปผลเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้สรุปผลให้เบิ่งเพราะว่าเซียนขอนแก่นนะครับ บ่ได้สรุปผลให้เบิ่งเซียนขอนแก่นก็ ยากนะครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ยากครับผม หลังจากที่ไปรับปริญญามาแล้วก็ มาบ้านก็มาเลี้ยงพี่น้องเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนะครับ นี่ก็สระปลาสระเพิ่นเด้อครับพี่น้องเด้อ สระเพิ่นนะครับอ่ะ ไปเอาไปเบิ่งน้ำกันไปเบิ่งเซียนขอนแก่นสิเขียนให้เด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่าเซียนขอนแก่นยังบ่ทันได้เขียนเลยเพราะว่า ยังบ่ทันมีเวลาครับพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเนาะก็ เซียนขอนแก่นก็ นี่ครับพี่น้อง สระนะครับเบิ่งสระไปก่อน บรรยากาศบ้านๆพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นเขียนเสร็จก่อนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็เบิ่ง ตรงไหนตรงหน้าไปกันก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิเขียนให้ครับพี่น้อง เขียนแป๊บเดียวครับพี่น้องเดี๋ยวก็ แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผม ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งครับ โอ้ ลมแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตรงไร่ตรงนาไปก่อนนะครับ เบิ่งครับพี่น้องเห็นบ่ อ้าว มืดแล้วพี่น้อง บ่มีหม่องว่างแล้วพี่น้องเพราะว่าติดตั้งบ่ได้เอามาบ่เป็นหยังครับพี่น้องเบิ่งน้ำไปก่อน เดี๋ยวครับผมเขียนให้แป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ FC ทางช่อง ตอนนี้เซียนขอนแก่นออกมากลางทุ่งนานะครับพี่น้อง มากลางทุ่งนา วันนี้วันที่ 26 เดือน 3 พ.ศ. 2568 ฟังไปนำก็ได้ครับพี่น้อง พ.ศ. 2568 นะครับพี่น้อง อาจสิบ่ 100% นะครับพี่น้องเด้อ เพราะว่าเซียนขอนแก่นบ่ได้เอาอุปกรณ์มานำนะครับพี่น้อง วันที่ 26 เดือน 3 พ.ศ. 2568 ส่วนสรุปผลนะครับ เซียนขอนแก่นบ่ได้สรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นก็สิลงให้เลยนะครับพี่น้องเนาะ สรุปผลมันก็บ่ได้สรุปครับ แต่ว่าเซียนขอนแก่นก็สิลงแนวทางให้เลยครับ วางแนวทางให้เลยนะครับพี่น้อง ฟังเอาแล้วก็จดได้ไปนำครับพี่น้อง ก่อนสิรอการแคปหน้าจอนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง วันนี้นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง เบิ้ล เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นเขียนให้เรียบร้อยก่อนครับ หุ้นนอยรวมนะครับ ลาว แล้วก็ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้อง เข้าใจตามนี้นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับพี่น้องครับ งวดประจำวันที่ บอกมันได้ไวอยู่ครับ แต่เวลาเขียน เขียนบ่ได้เร็วปานนั้นครับ <laughs> เด่นวิ่งรูดนะครับ ก็คือ 7 กับ 6 เด้อพี่น้องเด้อ 7 กับ 6 หนึ่งชุดนะครับพี่น้องครับ 7 กับ 6 หนึ่งชุดนะครับ เบิ้ลก็คือ 77 ลมแฮงครับพี่น้อง ลมแฮง 77 แล้วก็ 66 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูด เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 7 นะครับ จับคู่เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ 79 70 71 72 แล้วก็ 73 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 6 นะครับ วิ่งรูด 6 นะครับ เซียนขอนแก่นจับคู่ 69 60 61 62 แล้วก็ตามมาด้วย 63 เด้อพี่น้องเด้อ ตามมาด้วย 63 นะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย เซียนขอนแก่นก็ลืมแล้วครับ เลขกำลังวันนะพี่น้อง เลขกำลังวัน เอาแล้ว FC ทั้งช่องครับ เลขกำลังวัน เนี่ยครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะพี่น้องครับ เลขกำลังวันนะครับพี่น้อง วันนี้วันพุธ 2โอเคครับ 1 2 1 2 1 2 4 1 2 4 1 2 4 8ได้พี่น้องเด้อเลขเด่นนะครับ 1 2 4 8ส่วนมาเบิ่งงบน้อยนะครับพี่น้องงบน้อยเนี่ยครับ7เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่26เดือน3พ.ศ. 2568นะครับ เด่นวิ่งรูดประจำงวดวันที่26เดือน3พ.ศ. 2568ก็คือ7กับ6ส่วนประกบพี่น้องครับตัวประกบก็คือ2กับ9ครับพี่น้องจับคู่ 7 2 7 9 6 2 6 9นะครับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อ ชอบ72กับ ชอบ72กับ7กับ62นะพี่น้องเด้อ ชอบ72กับ62ครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องงบน้อยนะครับพี่น้องชอบ72กับ62นะครับพี่น้องอ่ะ เซียนขอนแก่นก็ต้องขอโทษ FC นะครับเด้อเพราะว่า ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ตรงกลางก็คือ กันทุนนะพี่น้องเด้อกันทุนไว้เด้อครับเด้อสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับ ก็คือ6ก็คือ7กับ9เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด7นะครับพี่น้องเน้นให้ไปที่วิ่งรูด7นะครับ ที่บ่มักวิ่งรูด7กับไปวิ่งรูด6ได้คือเก่าครับพี่น้องมาเบิ่งครับเลขกำลังวันจับคู่วินกันได้ที่ นะครับเลขกำลังวันจับคู่วินกันได้ที่1 2 1 4 1 8 2 4 2 8แล้วก็48ครับพี่น้องครับแล้วก็48นะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดจับคู่กับเลขกำลังวันนะครับวิ่งรูด7จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่71 72 74 78นะครับพี่น้องได้ยินบอลมมันแห้งครับพี่น้อง วิ่งรูด7ก็คือ71 72 74 78นะครับเลขวิ่งรูดนะครับจับคู่กับเลขกำลังวันนะครับ71 72 74 78นะครับ ตัวกันก็คือ 74 นะครับพี่น้อง 78 นะครับ มาเบิ่งครับวิ่งรูด 6 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 61 62 64 68 นะครับ 1 61 62 64 68เด้อพี่น้องเด้อ 61 62 64 68 นะครับ ตัวกันก็คือ 64 68 นะครับพี่น้อง สำหรับ FC ทางช่องนะครับ ถ้าบ่ทันนะครับพี่น้องก็เตรียมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะครับ กดตรงกลางคลิปเพื่อหยุดคลิปแล้วก็แคปหน้าจอได้พี่น้องครับเซียนขอนแก่นกะวันนี้บ่เต็มร้อยปานใดครับพี่น้องครับต้องขอโทษขออภัย FC ทางช่องเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิหาที่ว่างให้แล้วก็ ให้ FC ทางช่องนะครับ แคปหน้าจอครับพี่น้องครับ ลมแห้งครับพี่น้อง ลมแรงนะครับ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศของ ท้องไร่ท้องนานะครับ สำหรับวันที่ 26 นะครับ สระน้ำนะครับ บรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันลมแห้งจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อ ลมแห้งครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับ FC ทางช่องนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ไปหมองใดก็ ลมพัดแห้งครับพี่น้องครับ ลมแห้ง นะครับมันเซียนขอนแก่น ผูกงัวไว้กลางทุ่งบนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เห็นไหมครับพี่น้อง ผู้หลังงัวเซียนขอนแก่นอยู่กลางทุ่งก็ ครับผูกไว้นะครับ อ่ะ รถไถนาเพิ่นกำลังสิไถนาเลยครับพี่น้อง เพิ่นไถขาหญ้านะพี่น้องเด้อ อ่ะ มาเบิ่งแนวทางกันครับพี่น้องครับ สำหรับวันที่ 26 นะครับ วันที่ 26 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับ อ่ะพี่น้อง FC ทางช่องครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะ ลมแห้งอีหลีครับพี่น้อง อ่ะ FC ทางช่องนะครับ อ่ะแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอตรวจ FC และย่างหลายเลยครับ อ่ะ พี่น้องครับแคปหน้าจอครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 26 เดือน 3 พศ 2568 นะครับอยู่ตอนนี้ อยู่เทิงเถียงเด้อพี่น้องเด้ออยู่เทิงเถียง โอ้ยลมแห้งครับพี่น้อง อ่ะแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเซียนขอนแก่น ทับอันนี้ไว้ก่อนแล้วก็ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อนั่น ลมแบบแห้งอีหลีครับพี่น้องแคปเอาตัวเลขก็ได้ครับพี่น้อง แคปเอาครับโอ้ ยากแท้ๆพี่น้องครับ เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นก็ต้องขอโทษอีหลีครับพี่น้อง มื้อนี้ยากอีหลีครับพี่น้อง ถ้าบ่พร้อมละก็เซียนขอนแก่นก็บ่อยากเฮ็ดนะครับ เซียนขอนแก่นก็บ่อยากลงวางให้ เพราะว่ามันบ่พร้อม แต่ว่าย้าน FC ทางช่องรอนะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็แล้วแต่ครับพี่น้อง จั่งใดก็แล้วแต่ ลำบากขนาดใดก็ต้องทำนะครับพี่น้อง อ่ะ FC ทางช่องนะครับ เซียนขอนแก่นก็ต้องขอโทษอีหลีครับ ขอโทษหลายๆ นะครับพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นมาต่างจังหวัดครับพี่น้อง แคปหน้าจอเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอาครับ สำหรับวันที่ 26 เดือน 3 พ.ศ. 2568 เด่นวิ่งรูด 7 กับ 6 นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูด เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 7 นะครับ FC บ่มักวิ่งรูด 7 ครับ ไปวิ่งรูด 6 ครับพี่น้อง จับคู่ อ้าว เจาะเน้นๆ นะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นก็ลืมเขียนใน FC ทางช่อง เดี๋ยวครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นวงกลมให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งรูด 7 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 79 70 72 73 วิ่งรูด 6 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 69 60 62 แล้วก็ 63 เน้นที่ 4 คู่หน้านะครับพี่น้อง แล้วก็เน้นที่ 4 คู่ท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เน้น 4 คู่หน้าและ 4 คู่ท้าย ส่วนตรงกลาง 71 61 กันทุนไว้ครับพี่น้อง กันทุนไว้นะครับ อ่ะ แคปหน้าจอพี่น้อง เดี๋ยวเซียนขอนแก่นขึ้นหน้าจอให้เด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอครับ ก่อนที่ลมมันสิมานะครับ สำหรับเลขงบน้อยนะครับพี่น้อง งบน้อยนะครับ วิ่งรูด 7 กับ 6 นะครับพี่น้อง วิ่งรูด 7 กับ 6 นะครับ ตัวประกบก็คือ 2 กับ 9 นะครับพี่น้อง ตัวประกบก็คือ 2 กับ 9 นะครับ แคปหน้าจอเอาเลยพี่น้องครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ FC ทางช่องนะครับ ก็คงสิเข้าใจนะครับพี่น้องครับ ก็คงสิเข้าใจนะครับ ผมว่าลมอีหลีครับพี่น้อง สิทำอยู่ในบ้านบ่ได้ครับ มันเสียงดังครับพี่น้อง แต่ว่าเสียงเพิ่นเปิดเครื่องนะครับ หอกระจายข่าวนะครับ มันมีลิขสิทธิ์ ก็เลยบ่สามารถที่สิทำได้นะครับ วิ่งรูด 7 นะครับ เด่น 7 กับ 6 นะครับ ตัวประกบก็คือ 2 กับ 9 จับคู่ 72 72 79 62 69 ครับ เซียนขอนแก่นชอบส่วนตัวก็คือ 72 กับ 62 นะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอเอาครับ แคปหน้าจอพี่น้องครับ FC ทางช่อง สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นฝากพี่ฝากน้องแต่เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ